โอเคครับทุกคนมาแล้วฮะก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับมาเดี๋ยวในคลิปนี้เราเอาคิงไปลง สนามกันครั้งแรกนะครับ ตอนนี้พลังลบอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านแปดแสนนะฮะ พลังโจมตี เก้าแสนนะครับ เอช พี สิบสี่ล้านห้า ความเร็ว สี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับประมาณนี้ฮะก็ สี่ดาว สองดาวม่วงนะไอเทมเฉพาะสองดาวตราเฉพาะหกดาวนะครับอุปกรณ์ก็ใส่เป็นเซตจักรกลนะ สี่ดาวห้าดาวปะปนกันไปนะครับส่วนการ์ด buff ก็ห้าดาว ส่วนออฟนี่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ยังพอใช้ได้นะ เดี๋ยวรีดาวมาอัพให้หกดาวก็น่าจะ เลือดเกือบยี่สิบล้านได้นะครับประมาณนี้ โอเคฮะเดี๋ยวไปลุยอันดับลานประลองกันเลยนะครับกับอันดับที่ห้านะฮะเข้าสู่สนามมาก็เป็นโซนิกเรานะครับที่ได้เปิดก่อนมาดูเม็ดเลือดฮะโอ้โหหลอดเลือดสีขาวแถวหน้าคูณสิบสามคูณสิบห้ากันเลยครับโซนิก ulti เข้าไปก่อนหนึ่งทีห้าล้านเจ็ดแสนนะครับ buff จากคิงมาแล้วครับไปครับนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอก buff เลือดขาวมา แล้วก็กระบองเข้าไปหวดก่อนหนึ่งทีตุ้มไปก่อนหนึ่งดอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านฮะแล้วก็ตามด้วยโบรอส ulti เข้าไปอีกหนึ่งทีสิบเก้าล้านโบรอสนี่ใส่ เอช พี ล้วนนะครับไม่มี damage นะ แล้วก็ passive ฮะไม่ใช่ passive จากแผนกลยุทธ์นะครับไล่โจมตีจากฝั่งฮีโร่นะ กระบองเข้าไปหวดแล้วก็ซุยริวเข้าไป ปลดไม้ยาทอแล้วก็จักรพรรดิเด็กเข้าไปซ้ำ ฝั่งเขาก็ไล่โจมตีสวนขึ้นมาฮะจากแผนกลยุทธ์ฝั่งฮีโร่ นี่เท่าใน ulti มากระบองเราติด stun ตัวเดียวนะครับแล้วก็ ซูเปอร์ดาร์คชายเข้ามา buff เม็ด gem ตามด้วย คิงฮะติ๊กตอกติ๊กตอกมาเหมือนกัน แล้วก็ซุยริว ไปฮะซุยริวฝั่งเราฮุบมังกรเหินนภาเข้าไปก่อนหนึ่งที แล้วก็เข้าไปอีกหนึ่งดอกเข้าโหยเบาจัดเลยหรือว่ามันติดไม่เยอะทออยู่เนี่ย ซุยริวเราเบาจัดเลยนะแล้วก็ตามด้วยจักรพรรดิเด็กฮะเข้าไป ulti สี่สิบสามล้าน อือหือเบามากนะฮะ ซอมบี้แมนฝั่งเขาลุกขึ้นมาฮะ ulti เข้ามาตอนนี้คิงเราโอ้โห เลือดสีขาวนี่คูณยี่สิบไปเลยฮะ passive จากคิงฝั่งเขามาแล้วครับเมเท่าไหน ulti เข้ามาก่อนหนึ่งที่สี่สิบห้าล้านโซนิกเด็กแล้วก็กระบองเราติด stun นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมาฮะ แล้วก็เป็นกระบองเข้ามาไล่โจมตีก่อนนะครับจากนั้นฮะก็เป็นซุยริวฝั่งเขาครับมังกรเหินนภาเข้ามาก่อนหนึ่งทีเก้าสิบสามล้านแล้วก็เข้ามาอีกแปดสิบเก้าล้านเอามาอีกหนึ่งร้อยล้านแล้วก็อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านโอ้โหแถวหน้าเรายังไม่ตายนะแต่ว่า โบรอสเราที่เข้าสู่มายาทอนะ โบรอสเรายังไม่ตายนะโอเคคิงฝั่งเขาฮะ ติ๊กตอกมาแล้วก็โบรอสฝั่งเราครับ ulti เข้าไปอุ้ย โอ้โหสามร้อยสามสิบล้านเลยเหรอแรงจังวะ สามร้อยสามสิบล้านเลยเหรอโบรอสนี่ เอช พี ล้วนนะ อะไรครับเนี่ยฝั่งเขาฮะมีเท่าไหน ulti มา จาก รูนบิดเบี้ยวนะครับ คิง ติด stun คิงเราติด stun โบรอสเรารอดไหมเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกมาอีกหนึ่งทีให้จากคิงฝั่งเขา แล้วก็ซอมบี้แมน ตามด้วย ซุยริว โอ้โหไม่รอดครับโบรอสเรา ซอมบี้แมน ฝั่งเขานี่ ตายเกิดกันรัวๆเลยนะเข้าสู่ turn ที่สองฮะไล่โจมตีไปโซนิกเราไม่ได้ออก skill นะเพราะว่าโดน stun นะครับ ตัวอื่นก็โดน stun เกือบทุกตัวโอ้โหไหวไหมเนี่ย โดนอัดยับอีกแล้วครับทีมเรา ulti เข้ามาก่อนซูเปอร์ดักชายคิงเราเหลือเม็ดเลือดหลอดเลือดขาวกี่หลอดเนี่ยไอ้กี่หลอดวะเนี่ย ฝั่งโอ้เหลือสองหลอดโอ้ยตายแล้ว ไม่ได้ buff เลย turn นี้ มาแล้วซอมบี้แมน ulti เข้ามาที่เก้าล้านห้าแสน แล้วก็ passive จากคิงฮะโอ้โห ไม่น่าไหวนะครับ กระบองไม่มีเด็กมากันกระดูกหักเลยน่าจะโดนซูริวฝั่งเขาเตะหรือเปล่า ไม่รู้ฮะเดี๋ยวดูกันไปก่อนยาวๆเม็ดเลือดขาวเม็ดเจมฝั่งเขานี่อื้อเลยนะครับ ซุยริวเข้ามา ulti โอ้โหคิงอุ้ยแต่ว่ารอบนี้ไม่ติดกระดูกหักรอดหรือเปล่าคิง ซูเปอร์ดาร์กชายเข้ามาซ้ำ โอ้โหไม่รอดครับคิงตายแล้วมองเท่งไปแล้วกระบองเราออกจากไม่เยอะทอแล้วไล่โจมตีไปฮะห้าสิบสามล้านเก็บเกริวกันชุบฝั่งเขาไปได้ระเบิดจากรุนเบี้ยวฝั่งเขาก็ระเบิดมาแล้วก็ตามด้วยโจมตีจากฝั่งฮีโร่ฮะ รัวๆเลยตอนนี้ ตัวที่รับ damage แล้วก็ตัวที่รับ stun ก็น่าจะเป็นเหลือแค่กระบองนะฮะตอนนี้แถวหลังเราน่าจะได้ออก ulti อยู่นะ ไล่โจมตีจากฝั่งเขามาฮะ แล้วก็ซุยริวครับ ถึง turn ซุยริวเราหรือยังยังไม่ถึงฮะเป็นคิงฝั่งเขาก่อนจากนั้นก็เป็นซุยริวครับเราระเบิดไปก่อนหนึ่งทีกระบองเข้าไปเลยโจมตีหนึ่งดอกผางก็ให้ร้อยสามสิบเก้าล้าน แล้วก็ซุยริวเข้าไปติดกระดูกหักไว้ฮะไปแปะกระดูกหักไว้แล้วก็เข้าไปไล่ ulti ผางครับห้าสิบสองล้าน ไปอีกหนึ่งทีสามสิบเก้าล้านมาอีกหนึ่งดอกหกสิบล้านฮะ ฝั่งเขานี่เลือดแน่นๆเลยนะ เอาใครไม่ลงฮะเมทัลไนท์ฝั่งเขาก็ ulti เข้ามาติด stun ครับแถวหน้ากระบองเหล็กเราเข้าสู่ turn ที่สามฮะ โซนิกครับ ulti เข้าไป buff ความเร็ว ulti เข้าไปที่สามสิบแปดล้านฮะ ชิบะเข้าไปจิ้มแล้วก็ซุยริวเข้าไปไล่โจมตี ฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมาฮะ ผ่างเอาให้อย่างน้อยก็ได้สวนอยู่นะเพราะว่าเป็นกระบองเรานะครับที่ติดสตันไปตัวเดียวแถวหน้า ไล่โจมตีมาฮะ ซุยริว ไป มังกรเหินนภา จากซุยริวเรา เก้าสิบเอ็ด ล้าน อู้แรงอยู่นะรอบนี้ไปอีก หก ล้าน แล้วก็ไปอีก แปดสิบแปด ล้านฮะ เมทัลไนท์ฝั่งเขาเข้าสู่ไม่ท้อนะ แต่ว่าก็ยังมี stun อยู่แหละ เพราะว่ามันเป็นคอเกริวเนาะ ก็มี stun สามรอบ เอ้ย ไม่ย่อท้อสามรอบสี่รอบฮะ passive จากคิงมาอีกแล้วครับ ไล่โจมตีมา กระบองโดน stun รัวๆอีกแล้วนะครับ แล้วก็ดาร์กชายอีก สิบสี่ ล้าน คิง buff เลือดมาอีก ติ๊กตอก ติ๊กตอก แล้วจากนั้นก็เป็นซอมบี้แมนฮะ ไล่โจมตีมา ต่อด้วยซุยริวครับ เข้ามามังกรเหินนภาหนึ่งดอกหกล้านห้าแสน ติดกระดูกหักไปอีก ยี่สิบสอง ล้าน อีก สิบห้า ล้าน อีกดอกสุดท้าย สิบสอง ล้านครับ ยังยืนไหวนะ ซุปเปอร์ดาร์กชายไม่มีลูกไฟก็โจมตีธรรมดาไป กระบองเราออกไม่ย่อท้อนะ เอ้ยออกจาก stun ครับ ก็ไล่โจมตีไป สี่สิบสี่ ล้าน เก็บเมทัลไนท์แล้วก็ ซอมบี้แมนไปได้นะครับ แต่ว่าซอมบี้แมนยังมีตายเกิดนะ เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับ โซนิกฮะ หาผลสังหาร ulti เข้าไปก่อน เจ็ดล้านหนึ่งแสน กระบองเข้าไปไล่โจมตีอีก ตูม สิบหก ล้าน ตามด้วยซุยริวฮะ แปะกระดูกหักไว้นะครับ ดาร์กชาย ulti มาแล้วก็คิง ตามด้วยซุยริวฝั่งเขาฮะ มาซุยริวเรา มังกรเหินนภาเข้าไป ยี่สิบ ล้านนะครับ เอาไปอีก หก ล้าน เอาไปอีก สี่ล้านห้า โอ้ไม่เข้าเลยนะ ซุยริวเขาก็ถึกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าซุยริวห้าดาวม่วงเนี่ยมันจะกัน damage ที่ไม่ใช่ cri อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตีไม่เข้านะครับ เอา อ๋อ พาสจากคิงนี่เองก็ว่าอยู่ทำไมดาร์กชายไปไล่โจมตีแถวหลัง มาซอมบี้แมนฝั่งเขาลุกขึ้นมาฮะ ตอนนี้กระบองเราเลือดเม็ดขาวคูณเจ็ดนะ จะยืนไหวหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ ซุยริวเข้ามาก่อน สิบ ล้าน เอามาอีก ยี่สิบเจ็ด ล้าน อ่ะแล้วก็ไม่ติดกระดูกหักนะ ซอมบี้แมนขังเขาตายเกิดครบหรือยังฮะ สิบเก้า ล้านคิงเข้าสู่ไม่เยอะทอแล้วก็ ซุยริวเข้ามาปลด แล้วก็เป็นกระบองเข้าไปหวดดาร์กชายกับซุยริวฝั่งเขา แปดสิบเอ็ด ล้านนะครับ ติดหลบหลีกนะเมื่อกี้ damage ก็เลยเข้าไม่สุดนะ คิงฝั่งเขาก็ buff เลือดขึ้นมาให้เต็มหลอดเหมือนเดิมเข้าสู่ turn ที่ห้านะครับ หาผลสังหารจากโซนิก ulti เข้าไป สามสิบห้า ล้าน คิงเข้าสู่ไม่ท้อแล้วก็ออก กระบองเราเข้าไปหวดตายหรือเปล่าฮะรอบนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนไม่เข้านะ ซุยริวเข้าไป แปะกระดูกหักไว้แล้วก็ฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมาฮะ โอ้โห กระบองเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีคิงมา buff เลือดขาวให้แล้วครับตอนนี้เลือดขาวเหลือแค่คูณสี่ซุยริว ulti ไปรอบสองรอบนี่น่าจะมองเท่งแล้วนะ แต่ซุยริวก็เข้าไปสวนก่อนฮะซุยริวเราห้าสิบห้าล้านเอาอีกเจ็ดสิบเก้าล้านแล้วก็อีกห้าสิบหกล้านเก็บคิงฝั่งเขาไปได้นะเอาฝั่งเขาไม่มีลูกไฟซุยริวก็โจมตีธรรมดาเข้ามาสิบหกล้าน ตามด้วย พี่ดำฮะแล้วก็เป็นกระบองเราได้สวนมาครับ ตูมหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านนะฮะซุยริวเข้าสู่ไม่ยท้อไปเลยแล้วก็ turn ที่หกฮะซุยริวเข้ามาเลยโจมตีหนึ่งดอกเอามาอีกหนึ่งดอกครับโซนิกลุกขึ้นมา ulti สวนขึ้นไปฮะหาฝนสังหาร ไม่เข้าเลยซุปเปอร์ดักชายเขาก็ถึกนะฮะ ไล่โจมตีไปครับกระบองเข้าไปหวดก่อนหนึ่งทีสิบสามล้านแปดแสนต่อโดยซุยริวเข้าไปแปะกระดูกหักไว้ฮะ แล้วก็เป็นฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมา สิบล้านโอ้โหกระบองเรา ซุยริวเข้ามายับแปะกระดูกหักไว้เอาไม่ติดนะในรอบนี้ซุยริวเราสวนขึ้นไปแล้วครับ ทางหนึ่งที่หกล้านสี่แสนเอาไปที่ซุยริวอีกสิบสามล้านเอาไปอีกสิบสองล้านเข้าสู่ไมยทอนไล่โจมตีสวนขึ้นมาอีกโอ้โห โอ้ยกระบองเราไม่มีเม็ดขาเม็ดไอเม็ดเลือดขาวแล้วนะ เข้าสู่ turn ที่เจ็ดนะครับไล่โจมตีไป ตูม หนึ่งร้อยสามสิบล้านเลยหรือแรงจัดเลย อ่ะยัง turn ที่หกอยู่นะดูผิดเนี่ยกระบองเราโอ้โหโจมตีธรรมดาเข้าสู่ไมยท้อไปแล้วนะครับในรอบนี้แล้วก็เป็น turn ที่เจ็ดนะฮะ โซนิก ulti เข้าไป จะเอาลงหรือเปล่านะ มาดูกัน กระบองเข้าไปไล่หวดก่อน สิบสามล้านตามโดยซุยริวฮะ เอาเข้าลงไหมเนี่ยไม่เยอะท้อเขาเหลือกี่รอบเนี่ย ไม่ได้นับนะครับ ซุยริวเข้ามา กระบองเรา ยังยืนไหวอยู่นะซุยริวเข้าไปก่อนสิบเจ็ดล้าน เอาไปอีกสิบสี่ล้านเอาไปอีกสิบสองล้านเอาโอเคเก็บซุยริวฝั่งเขาไปได้นะครับแล้วก็กระบองเรายังมีชีวิตรอดอยู่นะครับได้สวนคืนไปนะฮะจังหวะนี้ ตูมหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านนะครับ ยังมีไม่เยอะท้ออยู่นะฝั่งเขาแล้วก็ turn ที่แปดนะครับ กระบองเราอ่ะมีลุ้นฮะอย่างน้อยก็มีซุยริวมาคอยปลดไม่เยอะท้ออยู่นะ กระบองเข้าไป ผางก่อนสี่ล้าน ต่อด้วยซุยริว ไม่ติดกระดูกหักเลยไม่เป็นไรฮะ มา มังกรเหินนภาจังหวะนี้ครับ ผางเข้าไป เอาไปโอ้โหยังมีไม่เยี่ยวท้ออยู่นะยังมีไม่เยี่ยวท้ออยู่นะเหลือกี่รอบเนี่ย กระบองเราน่าจะยืนไหวนะเพราะฝั่งเขาไม่มีลูกไฟอันติ หวดเข้าไปก็ติดไม่เยี่ยวท้อนะครับ แล้วก็เป็น turn ที่เก้านะฮะ ไปครับหาผลสังหารในรอบนี้ยังมีไม่เยี่ยวท้ออีกหรือเปล่าฮะ กระบองเข้าไปหวดอีก ตูมแปดล้านสาม แล้วก็ซุยริวฮะ ฝั่งเขาก็โจมตีสวนขึ้นมาน่าจะยืนไหวอยู่นะโอเคกระบองเรายืนไหวนะครับ ซุยริวครับมังกรเหินนภาผางเข้าไป ผางเข้าไปอีกหนึ่งดอกโอ้โหไม่ตายนะ ยังไงฮะกระบอง หวดเข้าไปจังหวะนี้ตูมร้อยสามสิบแปดล้านเรียบร้อยฮะโอ้โห ไหวเฉยนะครับ ในความคิดผมนะมันก็ยังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะเนื่องด้วยตัวมันเพิ่งเข้าด้วยแหละก็เลยยังปั้นไม่สุดนะครับมันก็เลยดูบางๆยังไงไม่รู้ แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ